มาติดตามกันนะครับ ผ่านช่วง Investment Update โดยตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยครับ ในช่วงที่ผ่านมาในทางตลาดหลักทรัพย์นะครับได้ไปร่วมมือกับโบรกเกอร์ SBI ไทยออนไลน์หรือว่า SBITO นะครับในการจัดการแข่งขัน Game of Trade นะครับของทาง SBITO ได้ผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คนที่ชนะเขามีไอเดียมีแนวทางในการเทรดอย่างไรบ้าง แล้วก็โครงการนี้โปรเจกต์นี้น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนพาคุณผู้ชมไปติดตามกันดูครับ
เชิญค่ะ
ถือเป็นความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ของโครงการ SBITO Game of Trade ร่ายเวทมนต์เทรดหุ้นให้เป็นโปร ผ่านรูปแบบการแข่งขันสไตล์เกมออนไลน์ e-sport เทรดหุ้นผ่านระบบออนไลน์ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของนักลงทุนในปัจจุบันได้อย่างลงตัว ที่บริษัทหลักทรัพย์ SBI ไทยออนไลน์จำกัด หรือ SBITO ได้จัดทำร่วมกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และพันธมิตรแบรนด์ ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ 2 เพื่อดึงดูดความสนใจของกลุ่มนักลงทุนรุ่นใหม่ ให้เข้ามาสู่โลกการลงทุนมากขึ้น โดยในปีนี้มีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมสมัครกว่า 3,000 คน เพื่อชิงเงินรางวัลและของรางวัลรวมกว่า 100,000 บาท
SBITO, this company, always develop a new generation of investors. We guess there are a lot of potential investors among game lovers in Thailand. That's why we start this event. Concept is fusion between game and trade. This is the second time to do this event like this. But this year, a number of participants, it is much more than last year. I think this is a very good achievement of the event.
สำหรับปีนี้ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขัน คือคุณวัชรพงษ์แก้วก่อศรีจากทีมโค้ชเคน House of Thunder หนุ่มใต้วัย 27 ปี ผู้มีใจรักในการเทรด ด้วยประสบการณ์การเทรด 3 ปี โดยมีกลยุทธ์คือการเรียนรู้ และทำความเข้าใจอารมณ์ของตลาดหุ้นในทุกวัน จนสามารถเอาชนะเหล่าคู่แข่งมากฝีมือ ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มาได้ในโค้งสุดท้าย ด้วยมูลค่าทรัพย์สินสุทธิหรือ NAV 24.34%
ตื่นเต้นครับผมดีใจมากๆไหนๆก็มาแล้วก็เลยอยากจะได้ถ้วยกลับบ้านครับ อยากเอาไปให้พ่อกับแม่ดูครับ ส่วนใหญ่ผมจะชอบหุ้น IPO ครับ แล้ววันนี้ก็มีหุ้น IPO เข้าพอดีก็เลยเข้าทางเลยครับ จะต้องเรียนรู้ตลาดทุกๆวันครับ เข้าใจอารมณ์ของตลาด ฝากถึงคนรุ่นใหม่นะครับ ที่สนใจการลงทุนครับผม อยากให้มาลองลงทุนในตลาดหุ้นไทยดูครับ ผลตอบแทนอาจจะสู้ต่างประเทศไม่ได้นะครับ แต่ไหนๆเราก็ มีตลาดหุ้นเป็นของตัวเองแล้วก็ลอง เล่นดูครับผม
ในทีม Thunder ครับเรามีการเตรียมตัว มีการสอน มีการให้คำแนะนำ รวมถึงมีการเทรดให้ดูหน้างานเนี่ยเป็นระยะเวลามากกว่า 2-3 เดือนครับก่อนที่จะมาถึงวันแข่งจริงวันนี้ ในการ train เนี่ยหลักๆเราก็จะ train ในเรื่องของการดูว่าวันนี้ flow เนี่ยเขาจะขยับไปเล่นที่ตัวไหน แล้วเราจะหาจังหวะเนี่ยในการเข้าไปเทรดได้อย่างไรนะครับโดยใช้ ticker โดยใช้ bid offer โดยการดูที่แบบหุ้นที่มีแรงซื้อเข้ามา รวมถึงหุ้นที่มีโอกาสจะเป็นตัวนำตลาด หรือ ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆก็คือ ดูซิว่าวันนี้มวลชนเนี่ยเขาจะมาตะลุมบอนกันที่หุ้นตัวไหนเป็นพิเศษ
ผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปทดลองเรียนรู้ระบบเทรดหุ้นออนไลน์เสมือนจริง หรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ clicktowin.settrade.com
ตลาดทรัพย์เดี๋ยวนี้มีโครงการดีๆเยอะเลยนะครับ ลองเข้าไปศึกษากันดูช่วยให้นักลงทุนรุ่นใหม่เนี่ยสามารถหาความรู้แล้วก็ได้ทดลองเทรดง่ายมากกว่ายุคที่เราเริ่มต้นลงทุนกันเยอะเลยนะครับ เด็กสมัยนี้มีโอกาสดีๆกันเยอะเลย